สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับการนำเสนอรถมือสองสวยๆในราคาคุณภาพค่ะ วันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถกระบะสไตล์รถ Mazda อีกหนึ่งคัน กับรถ Mazda Fighter สองจุดห้า ปี สองพันห้า ค่ะ รถสภาพสวยเลยค่ะ รถคันนี้เป็นรถเจ้าของมือเดียวจากป้ายแดงเลย รถใช้งานดีขับขี่สมบูรณ์ทุกจุดเลยค่ะ รถขับไปแล้วกว่า สองแสนหกหมื่น กิโลเมตร ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ธรรมดา เกียร์ดีเข้าชิปทุกเกียร์ค่ะ เครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล ดับเบิลยู แอล สองพันห้าร้อย ซีซี เครื่องยนต์ดีสมบูรณ์ เครื่องแห้งๆ น้ำไม่ดันควันไม่ไหล ไม่มีปัญหาความร้อนค่ะ ใช้งานได้ดีตามปกติเลย ช่วงล่างดี คัสซีสวย ขับทางไกลหายห่วงเลยค่ะ อุปกรณ์เครื่องมือติดรถอยู่ครบทุกชิ้นเลยนะคะ ตัวถังสวยหน้าหลังได้บางเดิม รถไม่เคยมีอุบัติเหตุหนัก ไม่เคยจมน้ำค่ะ รถสภาพเดิมทุกจุดเลยนะคะ น็อตแน่นๆไม่เคยแกะ ซุ้มซอกประตูเดิม ฝากระโปรงเดิม สภาพสวยงามรอบคันเลยค่ะ สีสวยงามรอบคัน สีเดิมๆไม่เคยทำ รถมีริ้วรอยบ้างตามอายุและการใช้งานค่ะ ล้อแม็กสวยยางดี ดอกเต็มทุกเส้น ใช้งานกันได้ยาวๆเลย กระบะไลเนอร์ กระบะสวยไม่มีผุ น็อตยึดกระบะเดิมสวยๆ มาพร้อมกับกันชนท้ายสวยๆเลยค่ะ รถติดฟิล์มกรองแสงแล้วรอบคัน เราไปชมภายในกันต่อเลยค่ะ ภายในห้องโดยสารนะคะ ถือว่าสวยสะอาดกว้างขวางเลยทีเดียวค่ะ คอนโซลหน้าสวยเต็ม พวงมาลัย power แอร์เย็นฉ่ำวิทยุเทปซีดีจากโรงงานเดิมๆครบๆกันเลยค่ะ เบาะกำมะหยี่คู่หน้า เบาะแคปเป็นเบาะหนังสวยสะอาด มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งาน กระจกปรับมือหมุนใช้งานได้ดีตามปกติค่ะ ภาษีพรบเต็มนะคะ เอกสารชุดเล่มพร้อมโอน รถสภาพสวยบางเดิมขับขี่ดี เครื่องยนต์สมบูรณ์พร้อมใช้งานสุดๆเลยค่ะ มาส่งต่อกันในราคาเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ทางเจ้าของนะคะ มีบริการจัดส่งให้ค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหารถกระบะสวยๆเอาไว้ใช้งานหรือทำมาหากินนะคะ คันนี้ได้ไปไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนค่ะ ท่านใดสนใจอยากจะมาดูรถหรืออยากจะมาทดลองขับ ก็สามารถมาทดลองขับได้ที่คลองเจ็ด คลองหลวง ปทุมธานีค่ะ แอดมินจะทิ้งเบอร์ติดต่อของเจ้าของรถไว้ด้านล่างคลิปเช่นเคยนะคะ ข้อมูลต่างๆ แอดมินจะใส่ไว้ในคำอธิบายใต้คลิป และในคอมเมนต์ด้านบนสุดที่แอดมินจะปักหมุดไว้ให้นะคะ ท่านสามารถกดเข้าไปดูข้อมูลต่างๆได้เลยค่ะ หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมแอดมินจนจบคลิปนะคะ โอกาสหน้าจะมีรถสวยๆในราคาคุณภาพคันไหนมาให้ได้รับชมกันอีก ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆค่ะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ